สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
สวัสดี
อ๋อมาเจอกันที่คลิปนะครับ นี่นะหลังจากที่มาลงงานที่สองนะครับได้รอบเดียวนะ เพิ่งเปิดคางไปแล้วก็กลับมา ใบตบฟางหายครับ ใบตบฟางหลุดหายใบหนึ่ง เนี่ยน็อตหวาน นี่ครับสาเหตุ ฝีมือแชมป์ครับ แชมป์มัน ทำน็อตหวานแล้วก็ไม่เปลี่ยนน็อตใหม่ไม่ใส่ใบใหม่ครับ
โยดองเป็บหมูแจงนู้วิลอยวายเด็ดเลย
แทนที่มันจะเปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่นะ มันก็ละเลยครับ
นี่ละเลยตัวไม้ไม่พอ
นั่น ดูครับเนี่ยใบพัดหลุดแล้วก็มาตี ตีช่องฟางนะครับบุดุ้งเลย โอ้ เสียเวลาไปเลยครับวันนี้ อันนี้เอาใบใหม่มาใส่แล้วนะครับ ใบเก่าน่าจะหลุดหายแถวนี้นะ ไม่รู้ ลงไปตรงไหนครับ น่าจะอยู่ใต้น้ำนี่แหละ จอดก็เปลี่ยนลูกปืนอยู่ครับ ลูกปืนแตกด้วย ลูกปืนท่อข้าวทรงอุ้มนะ ลูกปืนส่งข้าวขึ้นอุ้มนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยน ปีที่แล้ว ตอนงานจะเสร็จแล้วนะครับก็เลย ไม่ได้ทำใหม่นะครับ นึกว่าจะอยู่นะ เนี่ยพอลงงานสองงานเองครับแตกเลย ตัวอย่างนี้ทำดัดแปลงใส่ตัวใหม่ดีกว่านะครับใส่ลูกปืนสามตัวเลย ไม่รู้ว่าจะมีเวลาว่างอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าว่างผมจะทำนะทำ ลูกปืนอยู่ข้างนอกนะครับจะได้เปลี่ยนง่าย มันต้องตัดเหล็กนะครับเชื่อมทำใหม่ ที่ไม่ทำเมื่อกี้เพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนตอนใกล้จะเสร็จงานปีที่แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าจะไม่แตกอีกนะ ที่ไหนได้ครับไม่รอด ตู้โล่งดีครับเนี่ยเกี่ยวนาเปียกมานะ นานี้ก็เปียกครับ ดูข้าวจมน้ำก็มี นี่ครับลูกปืน เอฟ แอล สองศูนย์ห้า ครับ อันนี้ขนาด ที เอ็น ที นะยังแตกครับ แชมป์ไปซื้อมาใหม่ของ เอฟ บี เจ สองร้อยกว่าบาท โอ้โหมันคิดได้ไงเนี่ยอยู่ข้างในด้วย แทนที่จะซื้อตัวดีมา
ก็ไม่เอาไอ้ยี่ห้อดีเข้าไหนล่ะเอาไอ้ไม่ดีเข้านอก
แล้วมึงไม่ซื้อยี่ห้อดีมาล่ะ
ไม่กูละทายยาก
เดี๋ยวนะก็เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วครับตอน ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
โอ้ย
ใกล้จะหมดงานแล้วก็นึกว่าจะไม่แตกอีกนะครับ
เคยแล้ว
เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำใหม่นะครับตรงนี้ ตัดออกใส่ลูกปืน P เอานะครับ ใส่ลูกปืน แบบตัวนี้นะครับเนี่ย เนี่ย P นะตัวนี้ตัวนี้ลูกปืนตุ๊กตานะครับตัว P นะ มันจะเป็นขายึดแบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น เอฟ แอล เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวตัดทำใหม่ครับ เวลาเปลี่ยนลูกปืนจะได้ง่ายนะ นี่มันเปลี่ยนยากครับ
ลูกบอลมันเป็น
สวัสดีครับ โอ้สั่นหน่อยนะ จะเสร็จแล้วครับเหลือประมาณรอบหนึ่ง เหลือประมาณรอบหนึ่งครับ ดูไฟครับสว่างไหม อ่ะดูไฟครับ โอ้สว่างดีมากเลย หลังจากที่เปลี่ยนลูกปืนเสร็จก็เอาทั้งคืนเลยนะครับ ฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้น ตรงที่เราเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เปลี่ยนเสร็จก็เย็นแล้วนะ ก็เลยลุยทั้ง ตอนกลางคืนเลยจนเสร็จฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ก็ลุยเมื่อเช้า วันนี้ทั้งวันเลย ไม่มีขัดข้องครับวันนี้โอ้โห จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกรอบหนึ่ง อันนี้ จอดมหามึน มารอเอาข้าวแล้วครับ